ถวายค่ะ
เป็นจั่งใดเออ
ขออนุญาตนั่งนี้นะครับปู่
อะ ๆ สาธุ
สาธุครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติยะโส ยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ปะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ
มาเด้อญาติโยมเอ้ย
ค่ะ
สาธุครับปู่ครับ
อ่าไม่จบละมีบุญวาสนาเด้อ
ค่ะ
อืม
เออ
มื้อนั้น
ได้ทานน้ำก็ได้น้ำน้ำใจ
ค่ะเป็นเศรษฐี
ครับ
อ่า
เนาะปู่เนาะ
เห็น
น้ำ
มีประตูอ่าอะไรนะปู่เขาทำประตูเหรอครับปู่
เขาทำประตูไว้ไอ้ของที่เขาทำไว้มันกันตอนกลางคืนคนมันวิ่งเขา
วิ่งเข้า
ไล่เขานาเขาไป
อ๋
ทำนั่นทำนี่
อืม
อ เขาเลยทำประตูไว้
กลางค่ำกลางคืนเขาไม่อยากให้วิ่งผ่านเข้าไปนั่นตรงนี้
โอ้ครับผม
ค่ะ
อ่า
ค่ะมื้อนั้นปู่ฝันว่าจั่งใดก็ค่ะมื้อนั้น
ที่ว่า
ปู่ลืมบอกว่าซั่น
เออปู่ลืมบอก
ฮะ
ที่ว่าปู่ลืมบอกตัวตัวไหนครับปู่
ตัวไอ้ไอ้สองหกกับหนึ่งหกแหละ
มาจั่งใดค่ะปู่ตัวนี้
ปู่ฝันว่า ปู่ฝันเห็นหมู่หมู่ปู่หมู่ปู่ก็เป็นอาจารย์โรงเรียนนั่นล่ะ
ครับผม
หมู่ฮักหมู่แพงกันมาแต่น้อยเล่นกันมาแต่น้อยมาเราตาย
อืม
เราตายแล้วเราย่างนำหานำปู่ย่างนำปู่ไปบ้านปู่หน้าโรงหนังน่ะ
ครับ
โรงหนังวิตานะย่างขึ้นบันไดขึ้นไปย่างนำคนเอ้าหันหน้ามาเห็น เอ้าผู้นี้มาจั่งใดล่ะวะเฮ้ย ปู่เป็นพระเด้ตอนนั้นปู่เป็นโยม เป็น
ในความฝันบ่คะ
โยม เป็นแล้วก็พันนะเป็นคืออันนักเรียนนี่แหม
อืม
ย่างขึ้นบันไดบ้าน เคยเคยย่างขึ้นตลอดตั้งแต่น้อยฮอดใหญ่เนาะตั้งน้อยฮอดเฒ่าย่างไปก็เหลียวเห็นหมู่ย่างอยู่ข้างหลังเอ้าคิดได้เลยว่าเพิ่นตายไปแล้ว
ครับ
อื
เอ้า
ม
มึงคือตายไปแล้วว่าซั่นเลยว่าจั่งซี้มึงคือตายไปแล้วมึงคือย่างนำก้นกูอยู่ว่าซั่นเอ้ามาหยังหัวแฮ่ๆมาเสี่ยงเลขว่าซั่นเออ มาเสี่ยงโชคเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม
เอ้าตายไปแล้วก็ยังมาเสี่ยงโชคอยู่ว่าซั่นฮ้วย
อืม
อ่า
ครับ
บัดนี้มาเสี่ยงโชคตัวใดล่ะปู่
ก็เลย บ่รู้
อือ
รู้แต่ว่ามันมันเว้าว่าแต่มันมาเสี่ยงโชคเลยบ่ได้ถามมันต่อก็โผล่บันไดไปพอดีก็เห็นเฒ่าแม่นอนเอกเขนกอยู่ เขียนบัญชีเลขอยู่
อ่า
อ่าก็เลยย่างขึ้นบะเทิงเรือน มันก็ย่างนำก้นไป
ครับ
ก็เลยตื่นเอออืมมาเทื่อนี้ก็เลยไปดูความฝัน
ค่ะ
ความฝันว่าเพื่อนเพื่อนที่ตายไปแล้วนะมีหยังแหน่ว่าซั่น
อ๋อครับ
อืม
ก็เลยดูดูก็ดูในความฝันนั่นล่ะ มันก็มีสามหนึ่งหกสามสองหก
สามหนึ่งหกสาม
สามสี่หกจั่งซี้แหละมีแค่นั้น
สามหนึ่งหกสามสองหก
เออ
แล้วก็อิหยังก็ค่ะ
สามสี่หกเท่านั้นแหละ
สามสี่หกเพิ่นอายุจักปีค่ะปู่
ตายก่อนตายก่อนปู่ตายก่อนปู่ตายตายไปนี่สองปีกว่าแล้ว
อืม
ก็ปู่เจ็ดสิบเอ็ดลบลงลบลบไปตัวสองปีกว่า
เจ็ดสิบเอ็ด
หกสิบเก้า
ก็สิเป็นหกสิบแปด
หกสิบเก้า
หกสิบแปด หกสิบเก้านี่นะปู่เนาะ
หกเออ
หกเก้าหกสิบเก้าเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
หกสิบเก้านั่นน่ะ
หกสิบเก้าปี
สองปีกว่า
เออ
อืม
หกสิบแปด หกสิบเก้านี่นะปู่เนาะ
นี่ละอยู่นี่แหละ
ครับ
บัดเทื่อนี้ตู้ตู้ไหวมาฮะ
สามหนึ่งหกกับสามสองหก
ก็ตัวนี้ละ
ตัวนี้บ่ปู่
อืม
อืมสามหนึ่งหกสามแต่แต่พูดบ่ฝันอีกบ่ปู่
บ่บ่ฝันเลยมีแต่อาจารย์นั่นแหล้วเลาฝัน
อืม
แล้วก็ฝันแล้วก็ฝันไปแน่แล้วฝันว่า อั่นภูมิมาบอกเพิ่นว่าซั่น
ครับ
ปู่มาบอก
ว่าอั่นเลขอยู่กับปู่แล้วล่ะว่าซั่น
อืม
บ่
อืม
บ่บ่ต้องปล่อยยากดอกว่าซั่นปู่เลขอยู่กับปู่แล้วว่าซั่น
เลขเลขอยู่กับปู่นี่แหละครับโอ
เลขก็อยู่นี่
้
ว่าอั่นเพิ่นปะเพิ่นเข้าไปในน่ะเพิ่นอธิษฐาน
ครับ
อธิษฐานเสร็จแล้วภูมิเลยไปบอกเพิ่นไปบอกเพิ่นจูงเด็กน้อยมาผู้หนึ่งว่าซั่นแม่ยิงว่าซั่น
อืม
เลยบอกว่าเลขอยู่กับปู่ล่ะว่าซั่น
ครับ
เอ้ยเลขอยู่ปู่ปู่กับปู่ก็สิบ่แม่น440นี่ <laughs> สิแม่นบ่
ปู่อั่นหนูก็ฝันว่าเด็กน้อยมีหญิงไปขอกินเนื้อนำเมื่อคืน
อา
เอ้ยมาฝันคล้ายๆกันแท้
สี่สี่
นั่นแหละ
สิบ่ 14บ่ปู่
ศูนย์
โหยังว่าแหล้ว
บ่14 บ่คือ
มันสิขึ้นได้แหละ
จูงมาเลยบ่จูงแขนมาเลยบ่ปู่
เออ
สิบ่14บ่น้อเด็กน้อย
เพิ่นนอนอยู่นั่นตั้งแต่เพิ่นไปไปเพิ่นเข้าไปเห็น
ผู้หญิงผู้หญิง
เพิ่นก็เลยมัก มักอยู่หม้องนั้น
ครับ
ก็เลยบอกว่าไปอยู่คันมักหม้องนั้นก็ไปโลดบ่ต้องห่วงห้องน้ำห้องท่ามีหมดอะอยู่นั่นเฮ็ดไว้ให้ท่าแล้ว
อืม
อืม
มีมีเจ้ามาอยู่ก็ดีคือกันตัวไปอยู่เขาเนาะ
อื ม
เดินเฮ็ดหม้องเดิน
อยู่ทางอั่นต้นแม่ตะเคียน
เออต้นไม้ตะเคียนนั่นล่ะแล้วก็เฮ็ดหม้องเดินจงกรมอยู่นั่นบัดเทื่อนี้ก็ยามคืนมาก็ฝัน
อื มค่ะ
เพิ่นมาฮ้อง เพิ่นมาบอกว่า อั่น
อืม
อั่น เลขหั้นมันอยู่กับปู่แล้วล่ะว่าซั้น
ค่ะ
ครับ
เพิ่นว่าจั่งซี้อยู่กับปู่น้อยแล้วว่าซั้นเพิ่นว่า อา
เลขอยู่นำปู่แล้วก็สิชุดนี้ล่ะนะปู่นี่
อา ก็ยังว่าหั้นแหล้ว
ปู่ฝันเนี่ย
นั่งรถไปบิณฑบาตเพิ่นก็เว้าอยู่
จด
ครับ
ค่ะ
อัน อัน อันภูมิว่าเลขอยู่กับปู่แล้วว่าซั้น
โอ้แสดงว่าเลขเข้าแล้วนะปู่เนาะ
ก็ยังว่า
ครับ
ปู่ก็บ่ฝันอีก
ปู่ก็บ่ฝันหยัง
อืม
อืม
ฝันแต่เพื่อนที่เสียแล้วมาบอกเลขแค่นั้น
เออ ฝันแต่หนเห็นคนตายเห็น
ครับ
เห็นแม่ เห็นพี่ชายเนี่ยเออ ที่ตายไปแล้วล่ะอา
อืม มาบอกเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
พูดกันคุยกันอยู่
อื
พูดกันคุยกันเหมือนเหมือนยังไม่ตาย
ม
ตายนี่แหละ
ครับ
คุยกันเฉย อา พี่ชายก็เหมือนกัน มาหาก็
โอ้แสดงว่าฝันเห็นแต่คนที่เสียไปแล้ว
เออ
สิบ่มีศูนย์บ่ปู่
ฮะ
สิบ่มีศูนย์บ่ค่ะ
โอ้
สิบ่สี่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์บ่ปู่
<laughs> มันสิเป็นไปได้อยู่หั้นแหล้ว
เนาะ
ขึ้นแต้มหนึ่งอะเนาะ
ค่ะห้าศูนย์เนาะปู่เนาะ
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้ชาย
เป็น
ความฝันน่ะปู่ก็เป็นผู้ชาย
เออ เป็นอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์ อาจารย์ เพิ่นเป็นอาจารย์
เพิ่นเป็นอาจารย์
ครับผมเป็นเพื่อนสนิทของปู่
อาจารย์
อืม
เลย
สนิทกันเล่นกันมาตั้งแต่เล็กๆ ววิ่ง
อื
ตั้งแต
ม
่แก้ผ้าวิ่งอยู่
ครับ
อ๋อแต่น้อยพุ่นเนาะ
แต่น้อยพู้นล่ะ
ก็ลอง ให้ FC ช่วยกันแปลดูนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับผม
อา
ความฝันของปู่
เล่นกันมาตั้งแต่เล็กนั่นล่ะ ทีนี้แกตาม แกตอน ตอนปู่มาบวชแกตามหาปู่
อืม
ก็ได้ยินข่าวว่าปู่มาบวชอยู่นั่นแกตามหาไปถึงนู่น วัดป่าช้านู่น
โอ้ ครับผม
แกก็ตามไป
อ๋อ
แกก็ได้หวยช่วง ช่วงมันกำลังเข้าอะน่ะ
โอ้ มาได้กับปู่นี่แหละครับ
920 กับอัน 477 นั่นแหละ
โอ้ มาได้กับปู่นี่ใช่ไหมฮะ
อา
อ
แกก็เลืยเมียแกก็เลยศรัทธา
ม
เมียแกก็เลยว่า แกก็เลยถามตาไหว แกก็โทรศัพท์มาถามตู้ไหวนะ
ครับผม แนวทางของหลวงปู่นะครับผม แนวทางตัวเลขนะครับ
แต่อั่น
แคปหน้าจอไว้นะครับผมแนวทางของหลวงปู่นะฮะ
แต่มื้อพวกเจ้ากลับไปก็มาฝันมันกลางคืน
อืมฝันดีเหรอครับปู่
ฝันบ่ค่อย บ่ บ่ค่อย บ่ค่อย บ่ค่อยสบายใจ
อืม
ฝันว่าหมาสี่ตัวรุมกัด
อืม
จับฆ่าตายหมดทั้งสี่ตัว
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับผมแคปหน้าจอไว้นะ
ก็สิบ่ 40บ่ปู่
จับฟาดลงดินฟาดลงดินตายหมด
ฮะ ครับ
ในฝัน อ้าว เป็นจั่งใดคือ